สวัสดีครับ พบกับผมคงเดชจิติบาง วันนี้เรามาอยู่กันที่ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่ หนึ่ง สาขาลำลูกกาคลอง แปด ติดกับโรงพยาบาล ซี จี เอช ลำลูกกา แน่นอนครับ คลิปนี้ผมมีรถสวยๆมาแนะนำที่สามารถบรรทุกได้นะฮะ แล้วก็นั่งกันได้ทั้งครอบครัว และยังไม่พอนะฮะ สามารถขับขี่ได้ง่ายๆ ทั้งท่านหญิงและท่านชาย แล้วก็เป็นสุดยอดรถที่มีสมรรถนะสูง นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด และที่สำคัญนะครับ ออกรถกับ Mario วันนี้ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท ผ่อนอีกทีปีหน้าครับ และแฟนพันธุ์แท้ของ มาริโอ้ มอเตอร์ จะทราบดีว่า มาริโอ้ มอเตอร์ รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู สูงสุดนานถึง สิบ ปี หนึ่งแสน กิโล มีบริการ เอ็ม เอส ไอ Mario Service Inclusive ดูแลทั้งรถทั้งคัน หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโล และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยอีก หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลครับ
สนับสนุนโดยสินเชื่อรถยนต์ไทยพาณิชย์ผ่อนสบายรู้ผลอนุมัติไว
จะสวยโดนใจขนาดไหนเราไปรับชมพร้อมกันครับ
วันนี้นะฮะเรามาพบกับสุดยอดรถกระบะอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งครับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ซึ่งความพิเศษของคันนี้นะฮะก็คือสามารถที่จะขับได้ทั้งท่านหญิงและท่านชายครับ เพราะคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ สีภายนอกนะฮะยังคงความสดขาวใสนะครับตามต้นฉบับจากโรงงาน โคมไฟหน้านะฮะยังเป็นชุดเดิมจากปี สองพันสิบหก แต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นนั่นก็คือกระจังหน้านะฮะจะเป็นแบบสีดำเมทัลลิกสวยงาม ครอบโครเมียม พร้อมกับครอบไฟตัดหมอกที่เป็นดีไซน์ใหม่ทำให้รถคันนี้สวยดุดันลงตัวยิ่งขึ้น ซึ่งคันนี้นะฮะมาพร้อมกับล้ออัลลอยจากโรงงาน พร้อมยางดันลอปขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ชุดแต่งครบครอบกระจกมองข้างแบบโครเมียม กันสาดประตูจากโรงงาน ด้ามมือจับประตูโครเมียมพร้อมกันรอย ครอบฝาถังน้ำมัน พร้อมชุดแต่งเหล็กค้ำกันโคลงหลบป้ายสีไทเทเนียม ท่อไอเสียสแตนเลสสีไทเทเนียมครบเซ็ตสุดเท่ ช่วงล่างพ่นสีกันสนิมให้ใหม่ทั้งคัน ภายในทำการฟอกเบาะฟอกพรมสะอาดเอี่ยม และมีระบบอะไรบ้างเรามาดูกัน กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน ตกแต่งด้วยเกจบูทวัดรอบเครื่องยนต์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุมเครื่องเสียงและรับสายวางสายโทรศัพท์ เครื่องเสียงรองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ถูกใจสายแชร์สายแชทแน่นอน ปุ่มปรับความเย็นใช้งานง่ายเข้าใจได้ทุกคน มีระบบ Eco Mode เพื่อเพิ่มความประหยัดและระบบ Power Mode เพื่อดึงกำลังแรงม้าสูงสุด เกียร์อัตโนมัติพร้อมเกียร์สปอร์ตสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ตามต้องการ เบาะภายในเป็นสีน้ำตาลให้ความรู้สึกโล่งกว้างขวาง เบาะผ้าจะมีขนาดใหญ่ ดีไซน์ใหม่ นุ่มโอบกระชับแผ่นหลัง นั่งสบายตลอดเส้นทาง และที่สำคัญนะฮะ Toyota Hilux Revo คันนี้มีเครื่องยนต์ดีเซลรองรับไบโอดีเซล บี ห้า เป็นระบบ Common Rail หัวฉีด Direct Injection สุดประหยัด Double Overhead Camshaft สี่สูบ สิบหก วาล์ว วี เอ็น Turbo Intercooler พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นหัวใจสำคัญของคันนี้ แรงจัดประหยัดจริง ออกรถวันนี้ใช้เงิน สิบพัน รับประกัน สิบ ปี ผ่อนอีกทีปีหน้า สนใจติดต่อเพจ มาริโอ้ มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่ง ไลน์ แอด แอดไซ มาริโอ้ มอเตอร์ เว็บไซต์ มาริโอมอเตอร์ ดอท เน็ต TikTok มาริโอมอเตอร์ เก้าเก้าเก้า YouTube มาริโอ้ มอเตอร์ และโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง แปด เก้า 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 รถที่นี่รับประกันมือเดียวใหม่แท้ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับใหม่ อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ใครที่ยังไม่ได้กดกดตามนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เวลาที่เราลงคลิปดีๆใหม่ๆเราจะได้ไม่เติบโตไปด้วยกันเป็นคนแรกนะครับ